มาโลดพี่จะถ่ายวิดีโอเทได้เยอะอยู่มา
ป๋าเทเลย
ถ่ายรูปกับพวกพี่นี่แหละ
งาม
เทเลยใหม่เทเลย
สวยไหมคะ
วันนี้มากันทั้งแก๊งมาแกะมาเก็บเห็ดทั้ง
เราย่านมันแตก
จ้าจ้าจ้า
แก๊ง
ป๊าด
โอ้ก็ได้เยอะอยู่เนาะวันนี้เนาะ
กองอายะเลย
เยอะ อ้าวมาจ้าทุกคนมาเก็บเห็ดดินกันจ้าวันนี้ หลังฝนตกเนาะ นี่เห็นไหมสวยๆเลยกำลังสวยๆเลยวันเนี้ย โอ้โห ได้เลยจ้าดอกแรกของวันนี้ค่ะ อันนี้ก็สวย ได้ละเราได้สองดอกแรก
นี่เห็นไหม
โอ้ยอันนี้ก็เยอะเนาะ
นั่น
อันนี้หลุดไปแล้วอาจารย์นี่หลุดไปนี่
เออ นี่เอาตัวที่มันดีสิ
นี่เจอนี่อีกดอกนึง วันนี้เพื่อนมาเก็บด้วยหลายคนเนาะดอกงามๆอ่ะขอดอกนี้ อุ้ยอันนี้ขานี่โดนแมลงเจาะไปแล้ว
ทิ้งเลย
นี่ ตัดขาทิ้ง
เนี่ย นี่ตัวนี้
งาม
ได้เหรออาจารย์
ดอกนี่งามงาม
ไม่เคยเลย เก็บเลยพี่บ่ปาดเลย
อุ้ยนี่มันโผล่ขึ้นมา
เนี่ยพี่บ่ปาดเลยเนี่ย
เยอะเลยนี่หลังฝนตกเมื่อคืนนี่นะเนาะ
หลายหลาย ควันที่ได้ดู
โอ้ยเยอะแต่ว่าเนาะ
พี่ได้หลายเลยค่ะเนี่ย
โอ้ได้ไหนนู่น
พี่รถได้หลายเลย
ได้เยอะแล้วนี่โอ้ได้เยอะแล้วนี่เอาไปเก็บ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 
เอ อ จ้ะ เยอะเยอะเลย
เยอะเลย
ว่าใส่มันถุงมือล่ะเอามันแบบนี้แหละ ลงหน้า มีถุงมือ
อันนี้ก็
เอามา
อ่อนๆเลยนี่ อ้าวมาดอกนี้ต่อมาดอกนี้ต่อ
โอ้ไม่น่าเชื่อเนาะแล้วดอกใหญ่
อุ้ยนี่มีดอกเล็กด้วย นี่ดอกน้อยตะมุตะมิ งามดอกนี้งาม
ดีมากเลยจ้ะ ไม่เคยมีชีวิตอย่างนี้เลยอ่ะ
เอาทากออกก่อน อันนี้ดอกเล็ก
พี่โจ๊กมานี่แล้ว
นี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว นี่ แม่กับลูกทั้งสอง นี่อันนี้ก็เพิ่งโผล่ขึ้นมาจ้า กำลังน่ารักเชียว นี่เห็นไหม ขาอ้วนน้อยๆนี่ อ่อนๆเลยจ้ะ อ้าวยังไม่ทันไรได้หลายดอกแล้วเนี่ย นะดอกนี้ก็บานสะพรั่งแล้วนี่ดอกนี่
มันจนว่าอันนั้นแล้วแต่ว่าแม่งกินหลายๆเนาะ
ไหนดูดอกนี้สิไหนดูดอกนี้ก่อน ใช้ได้ไหมเนี่ยดอกเนี่ย นี่ ได้อยู่ได้อยู่ อ้าวไหนดูซิโดนแมลงเจาะหรือยังเนี่ย อ่ะได้อยู่นะเนี่ย ค่อยๆหาไปทางนี้ก็ขึ้นอยู่นะเนี่ย นี่เจอแล้วเจอแล้ว โอ้ยอันนี้งาม อันนี้งามอันนี้งาม อยู่ติดติดกันเลยสองดอก อ้าวนี่เห็นละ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  อันนี้ บานแล้วเนี่ย ได้อยู่ไหมเนี่ย ได้อันนี้ได้อยู่ จะย้ายมาทางนี้ นี่เห็นอยู่ตรงนี้เริ่มโผล่หัวออกมาหน่อยนึง โอ้ยกำลังอ่อนๆเลยทุกคนเอ้ย นี่ ดอกสวยอ่ะ อ้าวนี่ไม่ต้องไปไหนเลยหันซ้ายหันขวาอยู่แถวเนี้ย นี่สองดอก โผล่ขึ้นมาเลยจ้ะ สองดอก นี่อีกดอกนึง เสียงรถจะรบกวนดังหน่อยนะทุกคนเพราะว่า สวนนี่มันอยู่ติดกับถนนเนาะรถวิ่งไปวิ่งมา มาต่อทางนี้เลย ไหนเหมือนจะเห็นอยู่ฝั่งนี้ อ้าวนี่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  เห็นละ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  โอ้โหเยอะเหมือนกันนะเนี่ยวันเนี้ย ฝนตกไป2 วัน นี่ เนี่ยได้ละได้ละ นี่เพิ่งเข้ามานะได้ประมาณนี้แล้วทุกคน อ้าวเราเห็นข้างๆนี่อีกดอกหนึ่ง ยุงก็เยอะ นี่ได้ละ อ้าวเดินต่อกันเลยจ้ะทุกคน นี่เห็นอยู่นี่เห็นอยู่นี่ โอ้ยมันเยอะจริงๆนะเนี่ย ยิ่งเก็บยิ่งเจอ อ๋อนี่เหมือนโดนแมลง โดนแมลงไป หน่อยนึงเนาะ แต่ก็ยังได้อยู่นะขอว่า เห็นละเห็นละเห็นแต่ไกลเห็นแต่ไกล นี่ไงทุกคนเอ้ยนี่ เจออีกดอกหนึ่งแล้ว เยอะอ้าว โอ้โดนแมลงเจาะไปแล้วโอ้ย โอ้ย ไม่ได้แล้วอะไม่เอาดีกว่าเนาะอันนี้ไม่เอาละ เอามาต่อทางนี้ต่อทางนี้ต่อทางนี้ทุกคนนี่ เห็นอยู่ เก็บไปก็ปัดยุงไปนะเนี่ยยุงเยอะอ่ะ อันนี้กำลังงามเลย บาดโธ่ ดอกใหญ่ด้วยนะเนี่ย สวยนี่สวย ยุงเยอะมากทุกคนตรงนี้ แต่ก็พอได้บ้างแล้วนะเนี่ยได้ประมาณนี้เนาะได้ประมาณนี้ แต่เดี๋ยวจะเดินต่ออีกนิดนึง เพราะว่ายุงมันเยอะนะที่ตรงนี้ เดินไปก็ปัดยุงไป ได้อยู่เนาะดอกนี้ได้อยู่เนาะ สวยอยู่ดอกนี้ยังสวยอยู่ ตัวก็เอาดอกนั่นนะโอ้นี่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 ได้สองดอกนี้ได้สองดอกนี้ได้
แม่นบ่ คนไทยก็สิบ่มาเก็บแบบพวกเฮาเด้
อันนี้ได้
คนอีสาน
ดูนะ ดอกนี้ก็ได้นี่ งามอยู่ ยุงยุงยุง ยุงกัดใช่ แงะมันขึ้นมา
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง จ้าเดี๋ยว
นี่อีกสองดอก โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวพี่ไปเอาดอกนั้นอ่ะ
ว่าข้ามไปข้ามมายังไม่เห็นนะ
นี่ดอกงามๆเลย ดอกงามๆเลย อันนี้ก็งามจ้ะ ไหนอยู่ตรงไหนอีกดอกหนึ่งนี่ไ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 งเห็นแล้วเห็นแล้ว เราเห็นแล้ว นี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว จะเห็นนี่อีกดอกหนึ่ง นี่ดอกเล็ก นี่สวยอยู่สวยอยู่
นี่ของจริงหรือว่าเห็ดพิษเนี่ย
สวยอยู่ ดอกนี่งาม ตะมุตะมิ ได้ละ กี่ดอก
หนึ่ง
อ๋อโอเคงั้นพี่เอานะ
สองสาม เอาเลย
เดี๋ยวขอเก็บดอกนี้ก่อน สวยอยู่ อ่ะดอกต่อไปนี่อยู่ข้างหน้า ดอกใหญ่นี่ไม่เอานะ อ้าวนี่ดอกนี้เอาดอกนี้เอาสวยนี่กำลังสวย ต้องมองดีๆนะเนี่ยบางทีก็เดิน เดินเลยไปเพราะมันมุดอยู่ในดินนี่โดนแมลงอ่ะ เร็วมากเลยแมลงอ่ะ ไม่ได้แล้วอ่ะฮะเห็นไหมโดนแมลงไปแล้ว นี่ อยู่เป็นคู่กันนี่เลยนี่ นี่ ได้อันนี้ได้อันนี้สวยนี่กำลังงามนี่กำลังงาม แล้วก็นี่อีกดอกหนึ่ง อ่ะนี่เห็นนี่อีกดอกหนึ่ง ตรงไหนนะตรงไหนนี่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  อีกดอกหนึ่ง อ้าวได้แล้ว อู้อันนี้งามเนาะ อันนี้งามอยู่นะเนี่ย แต่ต้องแงะดินเข้าไปนะ นี่ เดี๋ยวขอตั้งกล้องดีๆนี่อันนี้งามนี่งาม โอ้ยุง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  นี่อันนี้งามจ้า อันนี้งามมากเลยอ่ะ อู้งามอันนี้งาม แมวเธอชี้จุดได้ดีมากเลยนะ <laughs> ตาดีมากเลยนะเนี่ย อ้าวอันนี้ไม่ได้เลยนี่แมว อันนี้ดอกนี้เละไปละ อ่ะไปอีกจุดหนึ่ง อันไหนตรงไหนพี่ไม่เห็นอันนี้พี่ไม่เห็นเอ้านี่ไงเลย
แล้วก็ตรงนี้
เลยโอเคโอเคเห็นละเห็นละ เราเลยไปหลายจุดนะนี่เราต้องมองให้ดีๆเนาะ อันนี้ขาอ้วนมากเลยนะเนี่ย สวยอยู่ อีกดอกหนึ่ง ดอกนี้ก็สวย งามอยู่ดอกนี้งามอยู่ อันนี้อ้วนมากค่ะอ้วนมาก งามดอกนี้งาม เอามาเก็บเห็ดกันทั้งแก๊งวันนี้ <laughs> สนุกสนาน <laughs> สนุกสนานได้กันเยอะเลย พาป้าๆมาเก็บเห็ด
ที่นครอีสานอยู่นะ
วันนี้ได้เยอะเลยเนาะได้เยอะได้เยอะได้เยอะนี่
ได้เยอะเลยวันนี้ได้เยอะเดี๋ยวถ่ายก่อนเขาบอกว่าไอ้เป็นเห็ดอีกชนิดหนึ่ง
เยอะมากเยอะมาก